การที่จะหาคนเข้ามาดูเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ โดยไม่ต้องเสียเงิน เราต้องทำ SEO ครับ SEO หรือว่า Search Engine Optimization เนี่ยนะครับ มันคือเทคนิคทางการตลาดดิจิทัลนะครับ ในการทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยติดอันดับต้นๆบน Google ถ้าหากใครไม่เข้าใจวิธีการทำงานของ Google นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้นะครับ Google เนี่ยนะครับ เวลามีคน search คำค้นหาต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะพยายามหาคอนเทนต์หรือหาเว็บไซต์ให้ตรงกับการ search นั้นๆครับ ตัวอย่างครับ ถ้าหากว่ามีคน search คำว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ Google เนี่ยนะครับ มันจะส่ง robot ครับ หรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยไปดูตามเว็บไซต์ต่างๆครับ ว่าคำว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอยู่ในเว็บไซต์ไหนบ้าง แล้วมันจะดึงเว็บไซต์เหล่านั้นครับ มาแสดงผลบนอันดับต้นๆ บนหน้า Google เนี่ยแหละครับ ดังนั้นครับ ถ้าหากคุณอยากจะให้เว็บไซต์ของคุณเนี่ยมาแสดงผลเป็นอันดับต้นๆ คุณก็ต้องมีคีย์เวิร์ดนั้นๆ รู้ว่า Search หรือว่าการที่คนเนี่ยกำลังค้นหาคำนั้นๆเนี่ยเขาค้นหาคำว่าอะไร โดยวิธีการแบบนี้นะครับ มันก็คือการทำ keyword research นั่นเอง หรือการค้นหาคีย์เวิร์ดที่ตรงกับความสนใจ และนำไปใส่ในเว็บไซต์ของคุณ สร้างบทความที่มีความเกี่ยวข้องกันกับคีย์เวิร์ดนั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหา keyword research โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า UberSuggest นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือของคุณ Niel Patel นะครับ ซึ่งเป็นกูรูทางด้าน SEO ครับผม โอเค เราก็ไปกันที่ UberSuggest เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนประเทศนะครับ ให้เป็นประเทศไทย แล้วเราลองค้นหาคำสมมุติว่าผมจะต้องการทำคีย์เวิร์ดคำว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปเลยแล้วกดคำว่า search ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะแสดงผลออกมาครับว่าคำว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ มี search volume อยู่ที่เท่าไหร่ ตัวอย่างเนี้ยนะครับ มี search volume อยู่ที่ สามพันหกร้อย ต่อเดือนนะครับ การแข่งขันค่อนข้างปานกลางนะครับ ไม่ได้สูงมาก ส่วนในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการโฆษณา แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจมัน แต่ที่น่าสนใจก็คือเลื่อนลงมาครับ เราจะสามารถได้ไอเดียเพิ่มเติมว่า คีย์เวิร์ดไอเดียอื่นๆเนี่ย มีคนค้นหา search volume เท่าไหร่นะครับ คอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ คนค้นหานะครับ หนึ่งพันสามร้อย คอร์สเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์แบบติดกัน คนค้นหา หนึ่งพัน ครับ หรือว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาเท่าไหร่ คนค้นหา สองร้อยสิบ ผมจะอธิบายแบบนี้นะครับว่าเจ้าตัวคีย์เวิร์ดตัวนี้นะครับ ถ้าหากเป็นคีย์เวิร์ดคำสั้นเนี่ย เราจะเรียกกันว่า short tail keyword ครับ ส่วนคำคีย์เวิร์ดที่เป็นคีย์เวิร์ดแบบยาวเนี่ยนะครับ เราจะเรียกกันว่า long tail keyword เทคนิคง่ายๆเลยครับ ถ้าหากเราเนี่ยนะครับอยากจะติดอันดับที่หนึ่งของ Google เนี่ยนะครับ เราควรที่จะ rank สำหรับ long tail keyword ก่อน เพราะว่ามันมีการแข่งขันที่ต่ำกว่า เนื่องจากว่าเว็บไซต์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ พวกโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาก็จะ rank สำหรับคีย์เวิร์ดคำสั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การแข่งขันมันก็จะค่อนข้างยากมากๆ ดังนั้นเนี่ยลองใช้คำที่เป็น long tail keyword อย่างเช่น คอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาถูกดู โอเค ถ้าสมมุติเราได้ไอเดียแล้วคอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาถูก เราก็เอาคำนี้เนี่ยนะครับไป search หาใน Google ครับ คอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาถูก เราก็ดูครับว่ามันมีใคร rank บ้าง ตัวอย่างเนี้ยนะครับ คอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาถูก โอเค โรงเรียนป่าตอง Language School rank ไปแล้ว ซึ่งเขาจะเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับราคาของคอร์สต่างๆ หรือว่า โอเค รับสอนภาษาอังกฤษราคาถูกอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ โอเค มันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเอาคีย์เวิร์ดเนี่ยนะครับคำว่าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษราคาถูก มาทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจได้ แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะ rank ได้เหมือนกัน โอเค ที่ผมจะแนะนำต่อไปก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ คีย์เวิร์ดพวกนี้เนี่ยนะครับ เป็นคีย์เวิร์ดที่ Google มองเห็นแล้วว่ามีคน search เช่นเดียวกัน และมันมีความสอดคล้องกับคีย์เวิร์ดที่เราต้องการ เขาก็จะแนะนำมาครับ ให้เราเอาคำพวกนี้นะครับ ไปใส่ในบทความที่เรากำลังจะเขียนด้วยครับ โอเค ในเมื่อเรามีตัวคีย์เวิร์ดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาไปเขียนบทความในการเขียนบทความเนี่ยเราควรที่จะศึกษาว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเขาเขียนบทความในออกมาในรูปแบบไหน แล้วเราก็เขียนออกมาให้ฉีกแนวให้มากกว่า และที่สำคัญก็คือคอนเทนต์ของเราเนี่ยจะต้องให้ประโยชน์ที่มากกว่า และ Google เนี่ยนะครับมันจะดึงของเราขึ้นมาให้เหนือคู่แข่งได้นั่นเองนะครับการใส่คีย์เวิร์ดลงไปในบทความเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีการบอกตายตัวครับว่าเราควรจะใส่คีย์เวิร์ดไปกี่ครั้งต่อหนึ่งบทความ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะเขียนคีย์เวิร์ดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของบทความ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าผมเนี่ยบทความของผมมี หนึ่งพัน หนึ่งพัน คำ ใช่ไหมครับ สามเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน คำ ก็คือ จุดศูนย์สาม ผมก็ต้องใส่คีย์เวิร์ดเข้าไป สามสิบ ครั้ง ถือว่าเยอะนะครับ ในหนึ่งบทความใส่คีย์เวิร์ด สามสิบ ครั้ง ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องยัดคีย์เวิร์ดขนาดนั้นครับ เราเอาที่มันพอดี พอดีกับบทความของเรา ไม่เป็นการบังคับให้ผู้อ่านเกินจนเกิน ไม่เป็นการบังคับผู้อ่านจนเกินไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ Google เนี่ยครับ มองว่าคอนเทนต์ของเราเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ย rank เหนือคู่แข่งได้นั่นเองนะครับ